The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin พับ จี Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะ นี่เลย คนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้ โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ Level Up ใครที่กำลังมองหาการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์พร้อมสอนเล่นหลังการขายแล้วไม่รู้จะหาที่ไหนเนี่ยก็ที่นี่เลย Level Up โคราช เล่นเกมการ์ดให้สนุกแล้วมา Level Up ไปพร้อมกัน เอาแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกมเปิดใหม่เลยกับ Honkai Star Rail นั่นเองนะครับ ก็เป็นเกมแนวเนื้อเรื่องนะเออเป็นเกมที่ผมติดอยู่ตอนนี้เลยคือเพิ่งเปิดในวันที่ผมอัดคลิปตอนนี้เนี่ย แต่ว่าคลิปนี้อาจจะลงวันที่ผมอัดคลิปแล้วไปหนึ่งวัน <laughs> นะ ก็เป็นเกมในซีรีส์เดียวกับ Honkai Impact นะ เพราะว่าแนว Honkai เนี่ยคือผมชอบส่วนตัวอยู่แล้ว เล่นตั้งแต่สมัยแบบภาคสองอ่ะที่เดินยิงเป็น side-scrolling อ่ะแล้วก็เป็นภาคสามนะครับที่เรียกได้ว่าภาคนั้นนี่คือน่าจะฮิตที่สุดแล้วนะครับใน Honkai ในช่วงนั้นนะพอมาในภาคนี้เนี่ยเป็นภาคของ Star Rail เนี่ยผมก็ไม่พลาดนะครับที่จะเล่นนะ แต่ว่ารูปแบบของเกมในเกมเนี้ยจะไม่เหมือนกันอ่าจะไม่เหมือนกันนะครับเกมเนี้ยเป็นเกมแนวเดินเนื้อเรื่องนะก็คือใครที่ชอบสายเนื้อเรื่องเนี่ยแนะนำให้เล่นเกมนี้เลยเสพเนื้อเรื่องค่อนข้างมันนะครับสนุกดีแล้วก็เป็นเกมแนวลอบเร้นนะครับก็คือเดินไปหลัง monster แล้วก็ตีเพื่อให้เราได้เปิดก่อนแถมแบบได้ตอดเลือดมอนด้วยแล้วก็เป็นเกมแนวไขปริศนาด้วยนะครับก็จะมี quest ให้ไขปริศนาพร้อมกับตีมอนไปด้วยแต่ว่าในเกมเนี่ยมันจะตัดสลับตอนที่ต่อสู้ด้วยก็คือเข้าใน battle นะนะมันก็จะไม่เหมือนกันแล้วนะครับมันก็จะเป็นเกมแนว turn-based และอ่าต่างจากแนวที่เราเดินในเมืองนะตอนนี้นะครับเนี่ยที่อยู่ตอนเนี้ยเราสามารถเดินได้อิสระนะแต่พอเราต่อสู้เนี่ยมันจะอยู่ในแนว turn-based นะครับมีบ่งมีเบรกด้วยตีจนเบรกเนี่ยแล้วก็ให้ฝ่าย stun เลยอย่างนี้ แต่ว่าคอนเทนต์ของเราในวันนี้เนี่ยไม่ใช่การรีวิวเกมนะเพราะว่ารีวิวเกมเนี่ยถ้าทุกคนมาลองจับเองผมว่าให้ลองจับเองน่าจะสนุกกว่านะฮะแล้วอย่างรีวิวเกมคนก็ทำไปเยอะแล้วนะ แต่ว่าในวันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์หาสมบัติสมบัติที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหลังผมตอนนี้เลยนะครับเนี่ยสมบัติธรรมดาเนี่ยอ่ามันจะมีสมบัติธรรมดาอยู่ตาม map แต่ว่าบาง map ก็ไม่มีแต่ว่าบาง map จะมีนะครับแล้วก็มีเยอะด้วยไม่เท่ากันนะวันนี้ผมจะมาหาสมบัติทั้งหมดกันของเมืองนี้นะครับเมืองแรกเรียกว่าเมืองก็ไม่ได้เรียกว่าฐานทัพเราดีกว่านะครับกับ Star Rail นะใน map เนี้ยมันจะมีสมบัติอยู่ซ่อนอยู่ใน base zone นะครับ Storage Zone แล้วก็ Supply Zone แล้วก็ทางตัวเกมเนี่ยเขาก็ได้บอกเหมือนกันนะว่าสมบัติของเราที่เราหาไปเนี่ยเหลือกี่ชิ้นแล้วก็ดูทางซ้ายมือเลยอย่างใน map base zone ของผมเนี่ยก็จะเหลือสมบัติที่ผมยังไม่ได้ไปหาอีกประมาณหกกล่อง เราหาเจอแล้วหนึ่งกล่องอย่างนี้แล้วก็จะมี Warp trotter ด้วยนะเป็น monster ลึกลับที่ทำให้เราเนี่ยตีแล้วได้เพชรด้วยแต่ว่าข้อควรระวังก็คือต้องรีบตีนะเดี๋ยวมันหนีได้มันหนีได้นะครับตัวนี้ สมบัติเนี่ยมันได้อะไรบ้างนะครับ มันได้ achievement ด้วย อย่างแรกเลยที่เราต้องรู้ก็คือสมบัติได้ achievement หรือว่าความสำเร็จด้วย ก็อยู่ที่ตรงนี้เลยนะฮะ ยิ่งเราสำรวจพื้นที่เนี่ย เราเปิดสมบัติเนี่ย มันก็จะได้ achievement ตรงนี้ด้วยนะครับ เราก็จะได้เพชรต่อเนื่องกันนะ สมบัติเนี่ยมันจะได้เพชรในเกมนี้ด้วย เขาเรียกว่า Stellar Jade นะครับ ก็คือเพชรอันนี้ เนี่ยเพชรหน้าตาอย่างเงี้ย เนี่ย Stellar Jade เนี่ยจะได้เพชรตรงนี้ด้วย ก็ได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับกล่องนะ แล้วก็ได้เงินนะครับ ได้ของอัพต่างๆ คือมากมายนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะได้เพชรนั่นแหละ ที่ทุกคนเขาหากล่องเขาจะเอาเพชรกันนั่นแหละ <laughs> นะฮะ หรือว่าได้ส่วนของอันนี้ด้วยทุกคน เป็นในส่วนของ Light Cone เนี่ยก็คือเรียกได้ง่ายว่าเป็นการ์ด artifact แล้วกัน ไอ้พวกการ์ดพวกนี้มันก็จะเสริมพลังให้กับตัวละครหลัก หรือว่าตัวละครของเราที่เราไปลงด้วยนะครับ บางกล่องมันก็จะ drop พวกนี้ด้วยนะ เดี๋ยวในวันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะไปหาสมบัติกันนะครับ ไปล่าสมบัติกันดีกว่านะครับ ก็อยู่กับนี่เลย <laughs> ตัวเอกนะฮะหมีน้อย เมื่อกี้นั่งแอบเล่นโทรศัพท์ใช่ไหมเรา ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็เริ่มกันกับกล่องแรกกันเลยดีกว่านะครับ ก็อยู่ใน map นี้แหละ Base Zone นะกับข้างหลังของเราเลยนี่เห็นไหม มีสมบัติธรรมดาด้วย ถ้าเราเปิดเนี่ยนี่คือที่แรกอันนี้คือจะนับเป็นหนึ่งแล้วกัน กล่องแรกก็อยู่ที่ใน map เนี่ยทางนี้นะครับ ล่างสุดของ map เลย ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็กด F เปิดนะ ผมเล่นในคอมนะ
いい感じだ。
เราก็จะได้ EXP ด้วยนะครับ ได้เพชรด้วย อ่า เห็นไหม ส่วนที่ที่สองเนี่ยเราเดินตรงไปเลยนะ เดินตรงไปแบบยาวๆเลยนะครับ มันจะอยู่ทางขวามือ ถ้าบางกล่องมันไม่มีแสดงว่าผมเปิดไปแล้วนะ คือคิดไม่ทันว่าจะทำคลิป <laughs> นะครับ แต่ว่ามันติดมากไง อ่ะ กล่องที่สองจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าตามใน map เนี่ยจะอยู่ตรงมุมตรงนี้เลยนะฮะ กล่องที่สองนะ ก็ค่อยๆไล่ไปแล้วกันนะครับ กด F เปิดเรียบร้อยได้ EXP กับได้เพชร
いい感じだ。
กล่องที่สามเนี่ยมาทางซ้ายมือสุดนะ นี่กล่องอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือกล่องที่สามนะ เดินตาม map มาเลยนะครับ กด F เปิดนะนี่กล่องที่สาม ตอนนี้เราเหลืออีกประมาณสี่กล่องนะฮะ มาถึงกล่องที่สี่นะครับ ให้เราขึ้นข้างบนมาตรงนี้เลย ขึ้นบันไดนะ พอขึ้นบันไดมาเนี่ย มันจะมีห้องตรงนี้นะครับ ซึ่งห้องตรงนี้เราสามารถเข้าได้นะ แล้วก็ไปสุดนะครับ สุดแมปทางขวามือนี่เลยนะ กล่องที่สี่จะอยู่ตรงนี้ทุกคนนะ อยู่ในห้องไอเนี่ยที่มีคนเยอะๆเนี่ย ถ้าในแมปก็อยู่ชั้นสองของ Base Zone นะ ก็กด F นะเพื่อเปิด
いいか。
แล้วก็กล่องที่ห้านะครับ กล่องที่ห้าเราเดินลงมาข้างล่างนะ เดินลงมาข้างล่างแล้วก็ไปทางขวามือเลยนะ ไปเป็นช่องไงเนี่ย ช่องเล็กๆตรงเนี้ยนะครับ มันเป็นทางที่สำหรับเดินเข้าศูนย์บัญชาการนะตรงเนี้ย อ่า มันจะอยู่ทางนี้นะครับ นี่กล่องที่ห้ามันจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเปิดไปแล้วนะ มันจะอยู่ตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะ ก็กด F เปิดได้นะ ส่วนกล่องที่หกเนี่ย ให้เราเดินตรงไปเรื่อยๆ มันจะอยู่ในศูนย์บัญชาการนะครับ แล้วก็มีจุดวาร์ปด้วยนะ อ่า มีเนี่ย ตรงนี้เป็นจุดวาร์ปได้ ถ้าทุกคนไม่สะดวกนะครับ แบบอยากลัดขั้นตอนอยากหาอะไรเงี้ย ก็มาจุดวาร์ปตรงนี้ก่อนได้ คือกด teleport ได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องไปเข้านู่นเข้านี่นะครับ เกมนี้ดีมาก ก็คือเราสามารถเจอจุดวาร์ปเนี่ย ก็สามารถ teleport มาได้เลย ผมชอบตรงนี้มากๆนะครับ จุดที่หกเนี่ยมันจะอยู่ในห้องนี้แหละนะครับแต่ว่าไอ้ข้างหน้าเราที่เรายืนอยู่ตรงนี้อันนี้คือเป็นกล่องพิเศษแล้วก็กล่องที่หกเนี่ยที่เราตามหาก็คือกล่องนี้เลยนะนี่คือกล่องที่หกนะมันจะอยู่ทางขวามือหรือว่าทางซ้ายมือถ้ามองจากข้างหน้าประตูนะเนี่ยสองกล่องมันจะอยู่ติดกันนะเออ กดมากดเปิดโอเค เอ็กซ์ พี ได้ห้านะครับการบุกเบิกนะแล้วก็ได้เพชรด้วย กล่องที่เจ็ดกล่องสุดท้ายนะครับจะอยู่ตรงนี้เลยทางซ้ายนะเป็นโถงทางเดินทางซ้ายนะก็ข้ามไปแต่ว่าระหว่างทางเราเนี่ยเราก็จะเจอไอ้ warp ตัวนั้นด้วยนะครับผมจะเรียกว่ามันเป็นตัวอะไรดี <laughs> มันน่ารักเหลือเกิน <laughs> หน้าตาน่ารักเหลือเกินตีไม่ลงนะแต่ถ้าตีเนี่ยเราจะได้เพชรหกสิบเพชรเลยนะเออก็ตีไปซะนะ เนี่ยระหว่างทางเราจะเจอ Warp trotter นะครับตัวหนึ่งนะก็เป็นจุดหมายเป้าหมายของเราที่เราจะไปตีนะครับนี่เลยคือต้องรีบเข้าไปตีนะทุกคนนะครับงั้นมันจะหนีไงล่ะ นี่ไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูระบบการต่อสู้เลยแล้วกันนะครับ คือถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีคูณสองแล้วก็ auto ข้างบนนะแต่คือผมจะเล่นให้ดูแล้วกันแนะนำว่าให้เล่นด้วยนะครับคืออย่าเพิ่งไปกด
騒ぎを起こしたくはない。
auto ถ้าด่านไหนคิดว่ามันไม่ไหวจริงๆนะครับแต่ตอนเนี้ยคือผมเนี่ยค่อนข้างแน่นและของแน่นและในเมืองแรกนะแล้วก็ดูตรงหัวมอนได้ถ้าเรากดไปที่ตรงหัวมอนเนี่ยมันจะแพ้ธาตุนะครับมันก็จะแจ้งว่าถ้าเราใช้ธาตุเนี้ยตีเนี่ยเกาะจะแตกอ่ะอย่างเช่นนี่เลยพ่อหนุ่มสุดหล่อคนนี้เทพทัศยะนะครับตีไป
迷っている暇はない。
なかなかやるじゃん。
เกาะก็จะแตกเห็นไหมเนี่ยฮะทีมผมตอนนี้คือมีตัวเอกนะครับหมีน้อยแล้วก็น้องคนนี้น้องมาสนะครับแล้วก็เป็นเทพทัศยะ <laughs> คือชื่อเลยจำไม่ได้แล้วนะครับชื่อจีนๆหน่อยนะครับส่วนน้องคนนี้ก็เป็นตัวอวยนะฮะเป็นน้องโลลิถือค้อนนะ
どうしたの？
อ่ะตีไปนะครับ
怖く。
即
คือแนะนำว่าให้ตีตัวที่มันยากก่อนละกันถ้าคิดว่าตัวไหนที่มันแพ้ทางเนี่ยแล้วก็ถ้าตีได้ก็ตีไปก่อนนะครับส่วน ulti จะมีกลมๆตรงนี้นะฮะนี่เลยกด ulti ได้ซึ่งถ้ากด ulti เนี่ยมันจะลัด
生死虚実、一年の学び。
turn ตัวที่มี ulti เนี่ยขึ้นไปบนสุดให้เราใช้ ulti ก่อนเลยนะไม่ว่าเองจะเจอบอสหรือเปล่านะแต่ถ้ามี
同点偏見、超無
ulti เนี่ยกดไปก่อนนะเป็นการ chain ต่อนะอ่ะโจมตีหมู่ในนี้เราก็เคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นการตีไอตัว
感謝してね。
warp ตัวนี้แหละเนี่ยไอน้องคนเนี้ย
争いに意味はない。
อ่ามันจะแบบมันจะเริ่มหลบหนีแล้วนะคือรีบตี
私が誰だか知ってるの？
คือถ้าไม่รีบตีเนี่ยมันจะหลบหนีนะทุกคน
こんな大きなダイヤモンド
นะครับ
あげるね。
นี่นะ เป็นไงนี่ก็ค่อยก็คือต้องรีบตีให้มันจบนะถ้าไม่จบเนี่ยถ้าเข้า turn มาเนี่ยมันจะหลบหนีแล้วนะ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะรอดอ่ะทรงนี้นี่ <laughs> มันไม่ถึกนะครับก็คือปั๊ม damage ถม damage ไปได้เลยนะนี่ตัวเอกตีแรงด้วยบอกเลยแล้วก็น้องทุบไปนะครับแล้วก็ปิดฉากเรียบร้อยนะ
騒ぎを起こ
ก็เป็น Warp trotter นะครับมีตัวเดียวใน base
自分の意志で
zone อันนี้นี่ได้เพชรหกสิบเม็ดเลยเห็นไหม
結末にたどり着いてみせる。
ได้เยอะไหม แล้วก็ไปหากล่องสุดท้ายกันนะครับก็อยู่ในโถงทางเดินทางซ้ายก็คือที่เราเดินอยู่ตรงนี้นะอย่าลืมเปิดด้วยนี่อยู่ตรงกลางเลยนี่คือกล่องที่เจ็ดนะครับใน base zone นะทั้งหมดแหละอ่ะเรียบร้อยนะครับเราก็เคลียร์ map แรกไปเรียบร้อยนะนี่เลยหมดแล้วนะมีสมบัติกับ Warp trotter นะครับคือหมดแล้วมาถึง map ที่สองนะก็คือ Storage Zone นะหรือว่าโซนที่สองคือโซนที่สองเนี่ยผมเก็บไปเรียบร้อยแล้วแปดอันบวกกับตี Warp trotter แล้วด้วยก็เดี๋ยวจะ warp ไปตำแหน่งที่มัน ง่ายๆแล้วกันเนี่ยผมจะไล่ไปทีแบบเป็นแผงไปเลยนะ <laughs> ก็คือไล่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะจะได้ไม่งงนะเราก็มาโผล่กันตรงนี้ดีกว่านะครับตรงนี้เลย teleport มา โอเคนะครับพอเรา warp มาเนี่ยเราเลี้ยวซ้าย นะเลี้ยวซ้ายเราจะเจอหนึ่งกล่องตรงนี้นะครับแต่ผมเก็บไปแล้ว นะนี่คือกล่องแรกนะครับมาทาง teleport เนี่ยเลี้ยวซ้ายมาเลยนี่คือกล่องแรกนะใน map นี้นะครับกล่องที่สองเนี่ยเดี๋ยวไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับมันจะอยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่าเราจะเจอตัวของ Warp trotter ก่อนก็คือเราตีตรงนี้นี่น้องเขาจะอยู่เนี่ยวนอยู่ตรงเนี้ยนะครับเราก็จะตีเราก็จะได้ Warp trotter เป็นตัวที่สองนะครับก็คืออันนี้เลย แต่ละ map เห็นไหมแต่ละโซนมันจะมีแค่อย่างละตัวนะแล้วก็กล่องที่สองเนี่ย มันจะมาขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับมันจะอยู่นี่นี่คือกล่องที่สองนะครับแล้วก็กดไป ก็คืออยู่ตรงแง่งตรงเนี้ยเนี่ยใน map จะอยู่ตรงแง่งตรงเนี้ยข้างหน้าก็จะมี Warp trotter ดักอยู่ตัวหนึ่งอะนะ ส่วนกล่องที่สามเนี่ยคือเดินขึ้นไปข้างบนเลย มันจะอยู่ทางซ้าย เนี่ยมันจะอยู่ห้องทางซ้ายตรงนี้ นี่นะครับแล้วก็จะมีศัตรูตัวหนึ่งด้วยนะมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่คือกล่องที่สาม ส่วนไอ้ศัตรูที่ยืนอยู่นั้นเราก็ช่างแม่มนะ ไปไปต่อนะครับเดี๋ยวมันตีเรา <laughs> ลี้ก่อนลี้ก่อนนะจริงๆแล้วผ่านตรงนั้นมันก็มีกล่องอะนะอ่ะไปตรงนี้ก่อนดีกว่านะกล่องที่สี่ตีแม่มเลยก็ได้ <laughs> มาเดี๋ยวเรา auto เลยแล้วกันนะอ่าก็ในเวลาอันสั้นเรียบร้อยโอเค ตีศัตรูเนี่ยถ้าเจอก็ตีด้วยนะมันจะได้เงินด้วยนะครับแล้วก็ได้พวกของนะ อ่ะกล่องที่สี่นะเดินขึ้นไปข้างบนนะมันจะมี warp อันหนึ่งที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับเราจะ warp teleport มาตรงนี้ก็ได้กล่องที่สี่เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ทุกคน นี่นะครับอยู่ในห้องนี้ ทางขวามือ อ่ะมันจะอยู่ประมาณตรงนี้
腰が痛い上に
นะครับแต่ตอนนี้ผมเก็บไปแล้ว
眠気まで。
นะมันจะอยู่ประมาณตรงนี้เลยห้องเนี่ย
なんでだろう。
ไปต่อต่อ พอกล่องที่ห้าเนี่ยเดี๋ยวเราต้องออกประตูไปก่อนนะ กล่องที่ห้านะมันจะอยู่ตรงนี้เลยทุกคน มันจะอยู่ในแง่งตรงนี้แหละนะครับตรง teleport warp ตรงเนี้ย นี่คือกล่องที่ห้าจะอยู่ตรงนี้เลยถ้าทุกคนเล่นตามเนื้อเรื่องอ่ะน่าจะได้เปิดกล่องนะอันนี้นะครับนี่คือกล่องที่ห้ากล่องที่หกเดินลงไปเลยนะครับเดินไปข้างหน้านะ เลี้ยวเลี้ยวไหนวะ <laughs> เลี้ยวขวาเฮ้ยไม่ใช่ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นอีกกล่องหนึ่งแต่เราไม่เอาไงคือเดี๋ยวเราเก็บข้างบนให้หมดก่อนนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับกล่องที่หกนะ นี่คือข้างบนน่าจะหมดแล้วนะครับในแมปนี้นะข้างบนนะ อยู่ตรงนี้เลยทุกคน แล้วก็กล่องที่เจ็ดเลี้ยวมาทางซ้ายเลยก็คือเราไปตรงนั้นใช่ไหมแล้วก็ พอมาเดินตรงนี้เนี่ยที่มีต้นไม้คล้ายๆต้นไม้เนี่ยมันเป็นไอ้ผลึกอันเนี้ยแล้วก็เลี้ยวทางซ้ายนะครับจะเจอห้องห้องหนึ่งเดินตรงไปสุดแมปนะครับจะเจอกล่องนะ อ่ะนี่คือกล่องที่เจ็ดนะฮะจะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ในห้องหลืบห้องนี้เลยก็กดไปเรียบร้อยนะครับนี่คือกล่องที่เจ็ดนะส่วนกล่องที่แปดเนี่ยอันนี้คือเราต้องลงข้างล่างแหละเพราะว่ามันอยู่ข้างล่างกันเดี๋ยวเราขอวาร์ปมาที่เดิมแล้วกันนะครับ เราก็เดินตรงไปข้างหน้านะ ตรงตามทางไปนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้าย มันจะอยู่ข้างล่างตรงขอบขอบนะนี่เลยทุกคน ข้างหน้าของเรานะครับ กล่องชิ้นที่แปดมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ผมเก็บไปแล้วนะ มันเลยไม่ขึ้นนะ มันจะอยู่ตรงขอบขอบตรงนี้แหละนะครับ กล่องชิ้นที่แปดนะ แล้วก็กล่องชิ้นสุดท้ายเนี่ย เรา warp มาที่ warp ข้างล่างนะ ก็คือชั้นที่หนึ่งเลยนะครับ warp มาที่ warp ข้างล่างอันนี้ warp มา teleport มา เราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะมาแบบพอดีกันกับไอ้ตรงนั่นเลย ไอ้กล่องพอดีเลย ก็อยู่ตรงสีม่วงๆตรงเนี้ย มันจะอยู่ประมาณแถวๆนี้แหละทุกคนนะครับ น่าจะอยู่ข้างหน้านะ น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้นะ น่าจะอยู่ตรงนี้นะ คือ warp แค่ teleport ข้างซ้ายอ่ะ คือมาถึงเลยนะฮะ นี่คือกล่องสุดท้ายนะครับ เป็น map ของ Storage Zone นะ ก็เป็น map ที่สองในแผนที่ Star Rail นะ เดี๋ยวเราไปที่โซนที่สามกับ Supply Zone กันนะครับ Supply Zone มันก็ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ แถมมีกล่องน้อยด้วยนะ บวกกับ Warp trotter เนี่ยหนึ่งตัวนะครับ ก็มีกล่องหกแล้วก็ Warp trotter หนึ่งมาเดี๋ยวเราไป map นี้กันนะครับ เรา warp มาที่ตรงนี้ก่อนเลย Electrical Room นะ อ่า warp มา teleport มาตรงนี้นะครับ ไปดูที่กล่องแรกกัน เราเลี้ยวไปที่ทางขวามือนะ พอ warp มาปุ๊บเลี้ยวทางขวามือเลย ก็คืออันนี้เราเปิดประตูด้วยนะครับ แล้วก็เดินตรงมาที่ห้องเล็กๆ อันนี้เลยนี่กล่องชิ้นแรกมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ สมบัตินะ แล้วก็กดเอาสมบัติไปเรียบร้อยนะครับ นี่คือกล่องกล่องแรกที่อยู่ใน supply zone นะ กล่องอันที่สองเนี่ย กล่องชิ้นที่สองเนี่ย ก็คือต้องเดินตรงไปข้างหน้า เราจะเจอมอนตัวหนึ่งนะครับ ก็ให้สู้ไหมอ่าไม่ไม่ต้องสู้ก็ได้นะครับ เดินตรงไป มาทางซ้ายมือมันจะอยู่ตรงนี้เลย เนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี้ย ซึ่งมันจะมีมอนเกลื่อนกลาดอยู่นะ เออ map นี้นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ นี่คือกล่องชิ้นที่สองนะฮะ ถ้าเราเดินออกมาจากตัว warp เนี่ย ก็คือข้างหน้าประตูเลย ชิ้นที่สามนะครับ กล่องใบที่สามก็คือเราเดินตรงไป เดินตรงไป แล้วก็ลงข้างล่างด้วย แล้วก็เลี้ยวขวามือ มันจะอยู่ห้องเล็กๆตรงนี้เลยนะครับ นี่ นี่คือกล่องชิ้นที่สามนะ ใน map โซนนี้ เราก็กดเอาไปนะครับ มันจะอยู่ประมาณหลืบเนี่ย ช่องเล็กๆเนี่ย ถ้าเราเดินจาก map ก็เดินตรงมานะครับ อยู่ตรงนี้ กล่องใบที่สี่นะ เดินตรงไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เลี้ยวซ้าย เข้ามาในห้องเล็กๆนะครับ ข้างหน้าเลย อ่า อันนี้น่าจะอยู่ใน safe zone นะ ก็คือปลอดภัยดีนะครับ มันจะอยู่ประมาณตรงนี้นี่นะฮะ จะอยู่ใน center call center ตรงนี้ แล้วก็เก็บ นี่คือกล่องใบต่อไปนะ นี่เห็นไหม achievement จะปลดล็อกด้วยนะครับ ถ้าเรายิ่งหากล่องเยอะเนี่ย มันก็จะมี achievement ปลดล็อกแล้วก็ได้เพชรเพิ่มเติมในส่วนตรงนี้ด้วย นี่คือกล่องใบที่สี่ กล่องใบที่ห้าเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปก่อนนะฮะ ก็คือเดินเรียกเดินขึ้นไม่ได้เรียกเดินลง เดินลงไปก่อน มันจะอยู่ข้างล่างทุกคน เนี่ยมันจะอยู่ประมาณตรงเนี้ย แต่ผมเก็บไปแล้วไง นี่คือกล่องชิ้นที่ห้า ก็จะอยู่ติดกับ warp อันนี้อะนะ กล่องใบที่หกเนี่ย เราต้อง warp กลับไปก่อน <laughs> แล้วก็มาที่ warp เดิมนะครับ warp ตรงนี้ warp แรกที่เรา warp มานะ มันก็จะอยู่ทางขวามือ จริงๆแล้วเนี่ยเราเก็บกล่องได้เลยแต่ว่า คือผมจะเอาไปจากซ้ายไปก่อนไง แต่กล่องที่หกมันอยู่ประมาณตรงนี้แหละ เดี๋ยวขอแวะตีแป๊บหนึ่งเนี่ย ลงไปสุดเลยทุกคน มันจะอยู่ขอบ map เลยอะสุดเลยทางซ้ายมืออะ นี่อยู่ข้างหน้าตรงนี้ที่เป็นหงอนเนี่ย ที่มีกล่องตรงนี้วางอยู่เนี่ย มันจะอยู่ประมาณตรงนี้ กล่องที่หกนะ กล่องสุดท้ายใน supply zone นะ ก็คือออกจากประตูหลักของเราเนี่ย แล้วก็เดินทางขวามือลงมาข้างล่างนะครับ ลงบันไดมาข้างล่าง ก็จะลงมาแถวนี้ นะ นี่คือกล่องทั้งหมดแล้วนะครับในคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปเก็บงานกับ Warp trotter กันดีกว่า มันก็อยู่ในห้องข้างบนนะครับ ห้องที่มีหงอนนะทุกคน เนี่ยห้องที่มีหงอนตรงเนี้ย เนี่ยมันจะอยู่ประมาณตรงห้องตรงเนี้ย เดี๋ยวเราเราไปเยี่ยมเยียนเขาหน่อย นี่นะครับ เดินขึ้นมาแล้วก็ทางขวามือ ก็คือห้องก่อนที่จะไปห้องประตูนู้นน่ะ ก็คือนี่จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็เปิดก่อนได้เปรียบ Warp trotter เหมือนเดิมนะครับ คือเราต้องรีบฆ่ามันนะ อย่างนั้นมันหนีนะ เรารีบฆ่ามันก่อนเลยก็ได้นะครับ ก่อนที่เราจะไปตีตัวอื่นนะ แล้วก็ใช้ ulti เนี่ยกด ulti ไปเลย
元気。
เอาให้มันตุยไปก่อน อือหือตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย พี่หล่อของเราเนี่ย อ่ะตีไปนะครับ แล้วก็ใช้น้องธนูอันกด ulti มาโจมตีหมู่นะ เป็นการสาบแข็งด้วยนะ เป็นการแช่แข็งนะ
くるくる。
นี่ตัวไหนติด ติดสองตัวเลยนะครับ ทางซ้ายขวานะ แล้วก็เอากระจายด้วยตัวเอกของเรานะหมีน้อยก็ตีไปเรียบร้อยนะครับ Warp trotter ก็ตัวแตกเป็นที่เรียบร้อยนะ เวลตันด้วยตีแรงจัดเรียบร้อยนะครับ นี่คือทั้งหมดแล้วนะครับ ทั้งกล่องทั้ง Warp trotter ทั้งสามตัวในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ใน map นี้ก็คือแผนที่ของ Star Rail นะ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่ ถ้าเราดูจากงานที่เราเก็บไปเมื่อกี้ก็คือครบเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่คือคลิปเป็นความรู้นะ มันจะมีนี่อีกนะมันจะมีกล่องพวกแบบ puzzle อีกนะครับ อยากให้ทำไหมถ้าอยากทำก็คอมเมนต์บอกกันในใต้คลิปแล้วกันนะ ว่าอยากจะแบบอยากจะดูต่อหรือว่าให้เปิดกาชาก็ได้นะ คือผมพร้อมเกลือแล้วนะครับ เกมนี้คือถ้าไม่ใช่เกลือเนี่ยมันไม่มาช่องผมแน่นอนนะครับ คือทุกเกมนะครับถ้าเราจะเล่นแบบติดงอมแงมเนี่ยมันต้องมีกาชา แล้วใครที่สนใจอยากเติมเกมนี้เนี่ยก็ร้าน The Hunt Shop เลยนะ ผมจะขึ้นแพ็กเกจตรงนี้แล้วกัน ทุกคนก็ลองสอบถามทางร้านได้นะ บริการเติมเกมถูกมากๆนะ ผมก็จะเติมเกมกับ The Hunt Shop นี่แหละ บอกเลยว่าร้านนี้คือเติมอย่างไว โอเคทุกคนวันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์ด้วย กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปผมนะส่วนคลิปหน้าเป็นเกมไหนเป็นคลิปอะไรหรือว่าเป็นเกมไหนของ Honkai Star Rail ก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ ส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Honkai Star Rail สวัสดีครับผม ลาไปกับพ่อหนุ่มหมีน้อยเล่นเกม